สวัสดีครับกับผมธีรภัทร คลิปนี้ผมก็จะมานำเสนอหัวข้อโปรเจกต์ศิลปะนิพนธ์ของกับผมในช่วงปีสี่นี้นะครับ ซึ่งมีชื่อว่า มนุษย์เลือดนาโนเทค นาโนเทคคืออะไร ทำไมต้องรวมกับมนุษย์ มาลองทำความเข้าใจกันครับ นาโนเทคโนโลยีก็คือเทคโนโลยีขนาดเล็กมากๆที่จะเข้าไปทำงานในส่วนต่างๆที่มีขนาดเล็กได้ครับ ไม่ว่าอะไรก็ตาม ซึ่งตามหัวข้อของกับผมก็คือ นำมาทำงานในระบบเลือดของมนุษย์ครับ ลองจินตนาการว่า หากร่างกายมนุษย์ของเรามีหุ่นยนต์นาโนเป็นแสนตัว เป็นล้านตัว แฝงอยู่ในร่างกาย และคอยปรับสมดุลดูแลร่างกายให้เป็นไปตามปกติ ก็อาจจะเป็นไปได้ครับในไม่ช้านี้ ความรู้สึกตื่นเต้นต่อเทคโนโลยีดังกล่าวนะครับทำให้กับผมเกิดแรงบันดาลใจ ที่จะหยิบยกเรื่องนี้มาทำงานศิลปะ แบบไซไฟ แบบแฟนตาซี ที่มีความเป็นวิทยาศาสตร์นะครับ ความล้ำจินตนาการหน่อย แล้วก็ ให้มันผ่านอิริยาบถของมนุษย์ในหัวข้อมนุษย์เลือดนาโนเทคครับ ผลงานหรือสเก็ตที่ผ่านมาของกับผมจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยครับ และนี่ก็คือผลงานแฟนตาซีในหัวข้อมนุษย์เลือดนาโนเทคของกับผมที่ผ่านมานะครับ ก็จะเห็นได้ว่าจะเน้นไปทางความแปลกใหม่ เทคโนโลยีแห่งโลกอนาคต และความมหัศจรรย์ของร่างกายมนุษย์ครับ อืม ต่อไปนะครับ มาดู ผลประโยชน์ที่ผมคาดว่าจะได้รับนะครับ ก็คือจุดประสงค์ของการทำวิจัยนี้นะครับ ข้อหนึ่ง ได้ความรู้เกี่ยวกับความก้าวหน้าของนาโนเทคโนโลยีในปัจจุบันนะครับ และแนวโน้มความก้าวหน้าที่มีผลต่อวงการแพทย์หรือสุขภาพมนุษย์นะครับ ซึ่งสันนิษฐานว่ามนุษย์อาจจะมีอายุเป็น สองร้อย ปีกันเลยทีเดียว ถ้าหากว่าเทคโนโลยีนี้ถูกสร้างขึ้นได้จริงๆ ข้อสองนะครับ ได้ความรู้เกี่ยวกับ ความสัมพันธ์ระหว่างระบบเลือดกับส่วนต่างๆในร่างกายมนุษย์ ซึ่งเป็นระบบสำคัญที่จะ มันสำคัญที่สุดสำหรับการรักษาในวงการแพทย์นะครับ และเป็นระบบที่เกี่ยวข้องกับนาโนเทคโนโลยี และเหมาะสมในการนำมาปรับใช้ครับ ข้อสามครับ จะได้สร้างสรรค์ผลงานจิตรกรรมโดยใช้เทคนิคสีน้ำมันที่เกี่ยวข้องกับนาโนเทคโนโลยีนะครับ นำเสนอความงามและให้แรงบันดาลใจต่อผู้ชมเกี่ยวกับ แนวโน้มของเทคโนโลยีล้ำหน้าในอนาคตครับ รูปแบบที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นสีน้ำมันบนเฟรมผ้าใบครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอหัวข้อโปรเจกต์ของกระผมหวังว่าจะได้รับชมกันในไม่ช้านี้นะครับ ก็จะเป็นเทอมสอง ยินดีนะครับ และก็สามารถติชมได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
Oh, I don't know what I'm to say, I'll say it anyway. Today is another day to find you shying away. Oh, I'll be coming for your love.